มาสูงฮะพี่น้องประเทศหลายตุตกันในวันที่แปดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองหิงสาวสามค่ะ เมื่อได้เฮาคามาอุกันดี ลายค่าเงาลายอันเปลี่ยนอยู่ หลายหลายก็ ลาดว่าโคเขียวยื้อมัน บางก็ก็ลาดว่าโคเขียวแก้เขียนจึงนั้น จึงไหนเอาไว้ แต่เจออันมีเอาอะไรป้ายวนเจอนั่นก็ยอมซ้อมนาซึกปางตึกตีลายคาเจอไหน มันเป็นกว่าได้ลอง สุกยุงวนเกา กวนบ้านนอกกวนในเวียงเฮา เจอในอยากจอมเขา กานั่นกุย เฮาด้วยก็หันอยู่ว่าซึกมันยำ โคเขียวจังไรเกียรติขีดูขึ้นเอออำจะว่าโคเขียวกว่ายื้อมันวันตั้ง มันกว่าย่ำเขา เขาเกียรติขีดูขึ้นจึงนั้นตีลายขาอะไรเปิงปิดดิ เงาลายนาซึกปังตึกหลายวันป่นมาเลย ปีนอกทั้งหลาย ลองลู่ลองตายซึกตึกกันเอามากองต้องเลียงสิเลหำกับไหนมาได้เป็นคู่เขียวมาได้เป็นมัน ตื่นหู้ยว่ามีลองลู่ซุ้มหนังกัน น้ำกี่น้ำยามเดียวแน่ ปีดอกเขาวนได้ว่า จุ่มบานให้อ่านเอาเป้ซึกมันไลเลยยื้อฮะ มากอง วันให้นั่นกว่าถูกตีแล้วมา กว่าเอาดีตั้งออกโค้งมาสองใจ ปอเปิ้นเฮีย ปองว่ามากองก็เฮียง เมื่อหลังเปิ้นเฮียดน้ำนา ปอน้ำมาปาก็ตายเออ กาน่านกุย หูนาทับกองจู้เขาแลซึกมันมีลองก้องไก่จอยเทียมกันเดี๋ยวมือบานละ โฮมกันเสียยื้อเจ้าผ้าคุณสาเจ้านั่นกูก็ก็หันอยู่นะ ก็ไหนตีปึงของโคเขียวเป็นไผ่วันมาแน่ ปอวันเฮ็ดมากองตื้นยามอ่ำส่งปันเย้า แต่มันกวยฮะ ตอนที่เลี้ยงฮะ ปีน้องเขาหลู่ตุ้ยไก่ตุ้ยกว้างตุ้ยยาวจึงนั้นเอาไว้ อย่าไปวนว่ามันแก่อย่าไปวนว่าโคเขียวเขียนเปลี่ยนกันที่ไล่คาเนี่ยแก่ละเอ ลองเต้พอเขาอยู่ตีไก่สีด้วย แก่เผอแก่มันฮะ กุยกะ อำว่าเขาวันอำว่าเขาคำปอเดียมยาเนี่ยเป็นกวนบ้านนอกเขา ตีไล่คาในทุกข้าไว้ พอเด็กเข้ามาแล้วเวียงโคเขียวก็สมาเฮาได้ยืนแล้วเวียงเออ ปอกมือขึ้นแล้วจึงไหนก็มีเอาไว้ ก็ไหน กวนในคูในเวียง ซ้ำทางว่าโคเขียวที่เขายื้อที่ ปากันสุขสักเจ้าได้ก็ซ้ำมีเหมือนกัน กับนั่นแหละปังตึกกันเป็นอยู่ในอยู่ในรายการใครลาดว่ามันเป็นลองสุกยุงกันนั่นกุย ลองเปิงเปลี่ยนเต้เนี่ยแต่ มังก็เนี่ย อ่ำบ่ฮู้ดีปอง อย่าไปว่าคู่เขียวล่ะ อา ซี เอส เอส ไว้ยังอ่ำยื้อมันอ่ำโคมันออกเมืองไรเดี๋ยวว่าหังฮะ โคเขียวจุ่มเหลียวเลยโคมันออกเมืองไรเนี่ยต้าหลีไทยโค มันเป็นไร จุ่มยิบกองกลางในเมืองโฮมตูเมียนมาเนี่ยอันเอาเป้เลยอาจุยายามเหลียวเนี่ยมันไปมีสีจุ่มมือ อันจะว่าเป็นเจอมันเลยละ เข้าหลู่เลยหู้ลองตั้งมันสิเลยละ เผาเป้เลยซึกมาละวันเมื่อไหร่ มันเฮ็ดขุนเมืองเข้ามาหกสิบเจ็ดสิบปี จุ่มยิบกองกลางจุ่มเลยลึกมันออกเมืองเลย พอให้นะเมียหนามันก็ต่อยแฮ ดอกแตกกันแฮเอาเย็นกว่าแฮลื่นสุดมากก็เยอะดีกันโตแฮ เจียมเลยปานเลยเฮาข่าหันปีเรื่องนั้นเอาไว้ อย่าไปบ้วนว่าจุ่มนั่นเลยจุ่มในเขียนยื้อมาเลยเอามาอ๋อที่เราสิได้มาอ้วนมันหมดเลย แต่ได้โฮมาดอกเมืองเลยมันมีกัน เฮาหลู่เลยหู้หลู่เลยเขียนหลีลี เงาลายนาซึกห้าการเมืองห้าปางตึกห้าจีใน โคเขียวเป็นเผยเนี่ยเฮาหลู่หู้เฮาก่อน เขาจุกเนื้อเคียงคาดูเก่าห้ามากองเส้นยามเลยเขาเคี่ยวก็เหลียวห้าเนี่ยเฮาหลู่ท่าสางนี่นะ พอยื้อกันยามมาในสามเดือนห้าสามปีห้าของเขาอยู่ไล่ห้าเนี่ยเฮาหลู่ด้วย อันนั้นเราโคเขียวได้มากองเส้นยามเขาได้ถูกมาแล้วออกโค้งห้าเนี่ยเฮาหลู่หู้ อาบนั้นก็โหนาถ้าป้องจู้เลมาในเพื่อนอุบกันมาในเมื่อ ปานคุณสาคุณโหมันสิยื้อหูเมืองห้าเฮาหลู่ปอง อย่าไปกลุ่มยองซ้ำ เอลพีพีโคเขียววันให้ว่ายื้อมาเนอะ เป้มาเนอะเดี๋ยวโฮมาออกเมืองเออ มันเป็นไร ปีน้อทั้งหลาย ลืมสุดมาเปิ้นปันมากองอ่ะถูกปะนะโคเขียวเดีเอาตีแล้วยื้อล่ะ ตีในก็เขาบ่ฮู้อยู่นะ กวนหู้หางแรกว่าย่องกว่าอ้าม อยู่ที่รายการเนี่ยย่องอ้ามเยอะก็นี้กุยกะอันตึกกันอยู่ที่รายคานั่นมันปั่นลองสุขสักกวนเมืองใต้กาหน้ากุย มันก็เฮ็ดดีเขาได้ที่ ป้อมันให้เพียวเขามันเป็นอาจูยาเฮ็ดสังในตีเพียวไรล่ะ ก้องไก่เมืองเลยก็เลยอาจูยาเมืองดอกเมืองเหมือนอุบกัน กาเตียงอะไรคือมีท่าเขาโนดเดเขาเฮ็ดไรเออ อ่องห้ามอ่องว่าแทงกำหนึ่ง กวยกา ตาดีใจเขาตาดีเอาโคเขียวเสยเฮ็ดเครื่องมือใจดีกับวันตั้งนะ มาในมันวุ่นกว้างหันไก่มันเจ้าว่าออกไปวันไหนมันยิบเมืองทิ้งเมืองมาถึงวันเมืองไร ปีนอกทั้งหลาย จุ่มเลยฮะ ตียื้อมันเนี่ยก็โคมันออกเมืองได้เลย โคเขียววันให้ในฮะตีโคมันออกเมืองได้ อ่ำมีวัน แต่ดีเฮ็ดไรจึงกัน พอจุ่มต่อจุ่มในทางเรียกเต็มใจโคไล่ก็โคมันออกเมืองเลย โคเขียวก็โคมันออกเมืองเลย ตับปองจู่สู่ดังเสียงนั่นก็โคมันออกเมืองยังไปไรอย่างรู้อ่ะ ต้องใจ การอดีตปีนั่น เจ้าคือจื้อเฮาเป็นเจ้าของแผ่นดิน เฮาหลู่ได้พ้องกัน เฮาหลู่ได้โฮมกันเฮาหลู่ได้อุบกัน ตับซึกเหลียว แผ่นดินเหลียวคอจี้สังดีเหลียว เขียวลายเป็นอันเดียวกันเคียงหลงบุญดาคนเมืองใต้ได้ยื้อมาเลย มือนั่นเลยห่อออกเลย เมื่อเดียวเนี่ยมีวัน ยื้อเก่ายื้อมา เก่าว่าแก่เมื่อก็เขียน ไหลลดไหลกา ซึกปีลุจิต ชิมไหลมาเนี่ยแก่เขาเนี่ยมันตายอย่างนั้นที่ไหนอ่ะ นำมันเปียทวนหมออ่อนตื่นตื่นตื่นได้ปีนอทั้งหลาย ป้อได้เหตุการณ์ใหญ่ตาจื้อคือตาว่านเมืองละเพียนดินที่ได้ว่นกว้างหันไกล ว่นว่ามือไหลเฮาได้พร้อมกันเป็นหนึ่งสิได้โคมานออกเมืองนี้ มือไหลเฮาได้เป็นตะเปีเกี่ยวทับป้องสู้เอเฮาเป็นเจ้าของแผ่นดินเฮาหลู่ยิบอะหลู่อ่อนหัว ในออกอหลู่ได้มีจังไหนก่อน จังไกเหตุการณ์หลง ข่าวถึงข่าวยาวเลย ที่ในมากองก็เฮ็ดทางก้อยเป็น เลียนจอมหลังเงินปอกแปกปอกแปกสมามานเป็นขินยื้อมานแก่เฮาใน ลีเอหลูสายใจซึกหานจันปะเตอ ผู้กวนตะผีตะกองเขาลาดว่ามังอาเยื่อก็ไม่ ลองเต้เป็นทีฮะ กวนหลงดังเหนือเนี่ยมันเรียนเจิงกันก็เหมือนกันแต่ได้อยู่ไล่แต่ได้อยู่รอด เหรียญกวนเมืองมาย่อห้าหกสิบปี ตึงมีลมหายใจมีอายุอาสักเข้าดีให้ถือจันนั้นก็ลักข้าวมันหือหึงกว่า แต่เฮาได้ปอปอสดๆเลยอยู่ในอาณากว่าไล่เทียงนั่น ที่ได้ขึงไล่มันเนอ กวนจันทางเหนือเนี่ย เปิ้นเรียนจึงต่อร้อนตั้งแต่ จึงอันว่าได้บ่มเหี่ยมกันตายบ่มมังกันจามเพิ่มยุ่ง มันก็ตายอินคู่เขียวก็ตายอินเนี่ยมันเป็นกว่ามกนะก็จะ ปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย กวนปาตาได้ใจว่าเฮาได้โคมาดอกมึงเออ กวนตั้งแต่ได้เขาพิษนะย้อนว่าเขาหู อันยึงอันใครไรใครเปลี่ยนได้ใจเหยมุ่งมองอันใครยื้อใครมัง ซื้อหันสั้นปาตาได้แต่น้ำใจเขาเดียมทนอ่ะ กุยกามันกว่าเย่าดีดังเหนือ คือแต่ปังตึกในก็ลูกดีดังเหนือสิได้สั่งมา เฮาเงินกว่ากันตัวใต้มูโคลำในก็เย่าดีดังเหนือละ กากโซ่มันอยู่ที่ละล่ะอยู่ที่ขุนเสียงคือใต้สือเทียงเรา กากโซ่มันอยู่ที่นั่นเยาตีผุยก็ไล่ตีปิกอึดก็ไล่ ปีดาทั้งหลาย อันไหนให้คนเมืองหู้ มีไต้ก้อหนึ่ง อำเลียเพี้ยนการเมืองหู้ดีกว่าที่มาอีสัง โคเขียวในเป็นก้อใจว่ายื้อมัน พอโคเขียวเป็นก้อใจมันก็หลุดเป็นก้อยิงได้ยอ เฮ็ดสังหลานั้นมันเลียเพี้ยนนะ เมื่อปานเจ้าคุณสา เขาโฮมมาเสียยื้อคุณสาตบคุณสา เขาอยู่ใต้อาณามันเศร้าสองปีลองลีมีเฮ็ดสังหลาชื่อจานวานเมืองสางเล่าสางเล่าขึ้นลอง เมื่อเหลียวอยู่ในเล่าเฮ็ดปีเกี่ยวเปืนยิบกอง มานเปลี่ยนเขาตอบขึ้นกำมานำผู้ดีป๋องว่าจ้าเขียนน่ะ ผีตัวเดียวกันหลายๆ เขาเอากันตายทั้ง ตับทั้งจุ่มทั้งสิ่งทั้งหลายหรอกมันก็เฮ็ดดีเขาได้ดี มันก็ปล่อยไว้หนังคือดีมีจื้อไพ่มันเอาไว้ ลองได้อย่าไปด้วยดีเสียงกองเตียกหลายๆให้ด้วยดีกว่าดีมา ด้วยการเมืองด้วยการซึก อันตึกกันอยู่ในปือหัง ใครจื่อเสียงห้าใครคนเมืองอามห้า อามนั้นก็ ให้คนเมือง สร้างขวัญมันแทงห้า อยู่ที่ผู้จัดรายการเนี่ยเป็นคนลายขา ต้องถามคนเมืองว่าเป็นหือเอ กวนเมืองในยังลาดว่า ใครมันยำจำจำใครมันเปลี่ยน ให้เขาถอยถอนข้ามนางกาปอกมืออีกคำหนึ่ง เขาคาใน กามาเลยสร้างขวัญสร้างเงินสร้างกวนเยอะก็กว่าให้กว่าหน้ากว่าสน เฮ็ดมาหากินที่ไหนก็อยากไป มุ่งมองให้มันเปลี่ยนจำจำให้มันเย่า อำใจร่างเสียงสีตาก็ให้มันเย็นดีไล่ขาด พอคายินจึงนะเนี่ยมันปองว่า กวนเมืองในมันเกืองมาอยู่ภายอาจุยาสิเลยให้ยำโคเขียวเทียงแล้วก่อน พี่น้องเขาเตียหันด้วยนะ กวนเมืองเขาวนจึงล่ะเขาวนว่า อ่ำใจไล่ตึกตาโคมานออกจึงได้เลย ปีลองสุกซักไว้ มานก็เฮ็ดเขาได้ๆโคเขียวก็เป้เขาไล่ เออพี่น้องเขาตัวดีไหน ลองสุก ลูกตีสิงกองสิงมาเขาจะได้ถึงกว่าดีก้นเมืองกันนะ จะได้เขาหลูกู้ จะได้เขาหลูปองใจ กับไหน เจ้าหูสังอันปันแห้งคู่เขียวอยู่ที่รายการก็ว่า กุยกาให้หู้ดีกว่าดีมาให้หู้เงาต่อปลายปลายต่อเงา ให้หู้ว่าเกาเป็นตะปีมามาเป็นตะปีเก่าฮะให้หู้ว่าคู่เขียวสองเดียงกำตับกองสู้ฮะ ให้หู้ว่าจึงได้ในเดที่ถือเสด็จโฮมานออกเมือง ยื้อเก่ายื้อมาห้ามนั้นก็หลบพร้อม โคมกันตั้งปึ๊กเสียจังได้เป้มานห้า ข้าหมอวันจังนั้น ลาความได้สิ้นได้ซื่อ มันหลับถึงว่า เจ้าเก่ามีหมอออกกันหรือจัดดังกูกันหรือจัดหลีกปิญญากายหรือในการนั่นเว้ยมันบันพ่อนลีหังลากัน เรียนเพียงกว้างๆคู่กันเดียวว่า อันสูเรียนเจืองเดือนั่นมันเป็นอีสัง อันสูมังกันนั่นกวนเอาจึงได้ไหลหังลา ลายคาได้หนา กวนเมืองก็มสาอึบ ย้อนสู่เออมันได้เปลี่ยนกว่าไรมอกันนะ มันก็มือมือเขาโคเขียวก็เป้ไรมาก บอกเหตุให้มันสุขสักป้อมอยู่บ่ด้วยเลย บอกสุขสักไอ้นั่นเลย ปีนอกปัญหาอะไร นั่นเลย ตัวดา เอฟ ซี ผู้ปัญหาฝากกูก็ปุ่นเพแชร์ ให้ถึงกว่าที่โคเขียวลูกตั้งเหล่ามาก็หามือขึ้นตั้งนั้น พอโคเขียวมือขึ้นวันให้ ของเสียวขึ้นจึงได้ก็อยู่วัดจ้าน มันก็เข้ามือในเวียงขึ้น มาตั้งไหนก็มือตั้งนั้น ยุ่มยาว่ามันได้กัดเย็นกว่าขึ้นเลยมาวงการใต้มาวงการโคเขียวมาหน้า มันได้เย็นกว่า กวนเมืองก็เฮ็ดไห้ไถหน้ากว่าสวนกว่ามาง่าย กวนเมืองใต้เฮาคาก็เลยไป ลูกตั้งไหลมาก็มือขึ้นดีนั่น อ่ามีจุ่มเลยแต่ได้เป้มาเลยแต่ได้โฮมันออกเมืองเลย ปอกไข่เป้มาหลู่หาลองพ่อมห่มในคือเฮา หลู่หาลองพ่อมห่มในสั้นจื้อใจ จังเป็นเชียงหลงสิได้ลึกมานออกเมืองเออมือนั่นกุ้ย ตรงตักพี่น้องเฮานั่นแหละเมืองสุขครับ